พูดก็ไม่เคยจะเก่งก็ไม่รู้จะบอกยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต่อยังไงอยากทักไปถามจังเลยวิชาที่เรียนก็สอบมันออกอะไรโทษทีถ้าไม่บอกตามใจถ้าไม่ชอบไม่ต้องตอบอะไรเหมือนคุณดอกค้อนผมออกกันไกลไปทางไปแล้วต้องบอกยังไงอยากคบเป็นแฟนได้ปะเพื่อนผมเยอะไม่ก็อยากจะมีเพิ่มคนเธอมีแฟนแต่ก่อนไม่ค่อยสู้คนไม่อยากจะมีเรื่อง อยากจะคลองก็ไม่ได้แน่นอนและอยากจะคุยนะไม่ใช่แค่มองและอยากจะคอนะไม่ใช่แค่ฟอร์มมีแต่ใจไม่ใช่ทอง sorry โทษทีผมยอมหรือแค่หลงคุณแค่ฟังผมพอแค่นั้นก็สมบูรณ์แต่เธอสำคัญ แล้วก็ไม่ได้ตัดสถาบันนั่นคือ diamond ให้คุณเราไปหาฟังถ้าไม่มีใครชอบหน้าที่ผมเอง พูดไม่ก็เก่งแต่คนเนี้ยผมจองเนี่ย ไอ้คนเนี้ยผมจองนะ เอ้ยได้อย่ามามองได้ เอ้ยนายอย่ามามองดิผมคงไม่ยอมให้แกเอาใจเธอไป ขอแค่นี้มันคงจะไม่เกินใจนะ
ให้ฉัน